ให้ทราบเราจะ คุยกันเรื่อง วาระที่สองรายงานการประชุมไม่มี
บริหารนะคะ ก็ วัฒนธรรมกระทู้นะคะ ถนนสายนะคะเรามีโครงการในโครงการเป็นการวัดใช้ค่าใช้จ่ายงบประมาณและผลจำนวนรายได้และก็ผลการประกวดการแข่งขันของปริมาณในเรื่องของหัวข้อทั้งทั้งหกหัวข้อนี้นะคะ
ในการจัดถนนสายวัฒนธรรมครั้งที่ สิบสามครับซึ่งในจัดในช่วงของวันที่ สิบ ถึง สิบสอง โซนนะครับซึ่งโซนที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของหน้าเวทีกลางซึ่งจะบอกด้วยการการแสดง พื้นที่ที่เราสำรวจนะครับที่ สิบสองนะครับสิบสี่ตารางเมตรนะครับคิดเป็นจำนวนที่มาดูนะครับก็จะมีพื้นที่ทั้งหมดนะครับก็นะครับ หกร้อยห้าสิบเอ็ด เก้าร้อยห้าสิบสามคนนะครับซึ่งก็มีคนหมุนเวียนมาตลอดนะครับก็ถือว่านะครับก็นะครับระยะทางจากทั้งหมดนะครับก็เป็นคิดพื้นที่ครับ เก้าพัน นะครับแปดสิบเอ็ดหมายเชิงปริมาณที่คิดจากคำนวณต่อพื้นที่แล้วก็หักลบแล้วก็ความหนาแน่นในแต่ละโซนราคาที่นะครับมาจำหน่ายนะครับลงทะเบียนกับกองสาธารณสุขนะครับในส่วนของ
ปัญหาของเวทีกลางก็ในเรื่องของฝ่ายพิธีการนะคะก็ลงทะเบียนนะคะฝ่ายเชิญผู้ที่มาร่วมงานเข้ามานั่งนะคะก็ก็ให้มีความชัดเจนในเรื่องของการสำรองที่นั่งของแขกที่มาร่วมงานนะคะจริงๆหน้าว่ามีมากี่หน่วยงานแต่ว่าพอถึงเข้าจริงๆมันก็อาจจะมีหน่วยงานของเวทีนะคะเนื่องจาก มันเป็นเวทีใหญ่ครั้งที่แล้วเราก็ได้รับนโยบายจากผู้
เองนะครับ ซึ่ง ในมุมมองของผมนะครับที่ที่ไปดู
นะครับเวทีที่เวทีตรงซอยห้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ
นะคะก็ในเรื่องของการประกวดเทพยานะคะในส่วนของเวทีที่เราเจอปัญหา
คณะผู้บริหารทุกท่านนะคะดิฉัน รับผิดชอบอยู่สองส่วนนะคะส่วนแรกคือ
ตั้งหกเวที เอาไปบริหารดี อีก อย่างหนึ่งนะครับที่
แขกผู้มีเกียรติมานั่งรออันนี้โอเคคุณต้องไปปรับเปลี่ยนกำหนดการจัดงานใหม่
การที่จะปรับปรุงให้ดีขึ้นก็ หลังคาเวทีกลางนะครับไม่ควรจะมีนะครับควรจะ
แล้วก็ผ่าน Google Form ให้กรอกนะคะแล้วในงานต่อไปเราอาจจะลงทุน
ปีนี้ที่เจอก็คือเอกสารให้ให้ฝ่ายพัสดุเนี่ยมาส่งเอา